ลัยราชภัฏจังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกันแต่งเพลงและร้องเพลงเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีแสงเทียนมอดดำ พ่อพังทวรกาย ทรงงานเหนื่อยมามากมาย ตามลมหายใจ สุดท้าย ชาตินี้ลูกมีบุญหนักหนา ชาติหน้าขอให้เป็นลูกพ่อ จะชาติไหนขอเป็นข้ารอง พระบาท ทุกชาติไป
นี่เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงทะสถิตดวงใจไทยนิรันดร์ฉันเกิดในร.9 ที่นักศึกษาเอกดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรวม 4 คนร่วมกันแต่งและร้องเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยนายอภิสิทธิ์แววบุตรนักศึกษาชั้นปีที่ 5 ทำหน้าที่เป็นมือกีตาร์ของวงกล่าวว่าเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา ทันทีที่ทราบข่าวในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตมีความเห็นตรงกันของสมาชิกภายในวงว่าในฐานะที่เป็นราษฎรของพระองค์และเป็นนักดนตรีวงไนท์ทิงเกิลจึงพร้อมใจกันแต่งเพลงทะสถิตดวงใจไทยนิรันดร์ฉันเกิดในร.9 เพื่อแสดงความอาลัยแม้ไม่รู้จะสรรหาคำใดมาเปรียบเทียบให้ดีที่สุดแต่ทุกเนื้อหากลั่นออกมาจากหัวใจเพื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ของปวงชนชาวไทย สำหรับเพลงนี้นายอภิวัฒน์ศรีสุวะซึ่งเป็นสมาชิกของวงบอกว่าใช้เวลาแต่งไม่ถึง1 ชั่วโมงเพราะความรู้สึกเสียใจถาโถมเข้ามาตลอดเวลาขณะซ้อมเพลงนี้กลั้นน้ำตาไม่อยู่จนต้องซ้อมกว่า10 รอบจึงบันทึกเสียงเสร็จ นับเป็นเพลงที่สำคัญที่สุดในชีวิตจากนั้นได้แชร์ลงใน Facebook และ YouTube เพื่อให้ราษฎรของพระองค์ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยไปพร้อมกันค่ะ